สวัสดีครับ พบกับผมสุวิชา สัตว์ทุกชนิดบนโลกต้องมีการดำรงเผ่าพันธุ์ของมันไว้ การดำรงเผ่าพันธุ์ต้องอาศัยการสืบพันธุ์ ซึ่งกระบวนการปฏิสนธิถือว่าเป็นกระบวนการที่สำคัญที่สุดในการสืบพันธุ์ กระบวนการปฏิสนธินั้นต้องอาศัยเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียและเซลล์สืบไข่ของเพศผู้ เซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียนั่นก็คือเซลล์ไข่ ส่วนเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้คือเซลล์อสุจิ และในวันนี้เราจะมาพูดถึงเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้กัน นั่นก็คือเซลล์อสุจิ เซลล์อสุจินั้นจะถูกหลั่งออกมาทางอวัยวะเพศของเพศชาย ซึ่งจะหลั่งออกมาในขณะที่มีการร่วมเพศหรือว่ามีการถูกกระตุ้น ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเซลล์สืบพันธุ์ของเพศชายกัน หรือว่าเซลล์อสุจิ ซึ่งเกิดจากการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสทำให้โครโมโซมลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง ในการหลั่งน้ำอสุจิแต่ละครั้ง จะมีน้ำอสุจิออกมาครั้งละ สองถึงห้า มิลลิลิตร ซึ่งจะเป็นค่ามาตรฐานของคนปกติ ซึ่งคนไหนที่มีค่าน้ำอสุจิน้อยกว่านี้ แสดงว่าคนนั้นเสี่ยงที่จะเป็นหมัน ในการหลั่งอสุจิแต่ละครั้ง จะมีเซลล์อสุจิเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านเซลล์ ส่วนอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จะเป็นน้ำเลี้ยงอสุจิและก็เมือก ซึ่งจะเป็นตัวสนับสนุนให้เซลล์อสุจิสามารถเคลื่อนที่ไปหาเซลล์ไข่ได้ อสุจิของคนปกติที่หลั่งออกมา ควรมีอสุจิที่มีชีวิตมากกว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีความเข้มข้นมากกว่า สิบห้า ล้านเซลล์ต่อมิลลิลิตร มีอสุจิที่ยังเคลื่อนที่ได้ไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีรูปร่างของอสุจิที่ปกติมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ขนาดของอสุจินั้นจะมีความยาวทั้งหมด หกสิบถึงเจ็ดสิบ ไมครอน ส่วนหัวยาว แปดถึงสิบ ไมครอน กว้าง สี่ ไมครอน หนา ศูนย์จุดห้า ไมครอน ส่วนตัวยาว สามถึงห้า ไมครอน กว้าง ศูนย์จุดห้า ถึงหนึ่ง ไมครอน และส่วนหางยาว สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ไมครอน สำหรับความเร็วของอสุจินั้น อสุจิสามารถเคลื่อนที่ได้ถึง สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในท่อปัสสาวะของเพศชาย ซึ่งเป็นความเร็วที่เท่ากับความเร็วการเคลื่อนที่ของฉลามมาโก้ โครงสร้างของอสุจินะครับ โครงสร้างของอสุจิประกอบไปด้วย สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือส่วนหัว ส่วนที่สองก็คือส่วนคอหรือว่าส่วนลำตัว และส่วนสุดท้ายก็คือส่วนที่เป็นหางนะครับ เรามาดูกันที่ส่วนแรกกันเลยนะครับ ก็คือส่วนหัว โดยรูปร่างของมันจะมีลักษณะคล้ายกับไข่นะครับ โดยภายในจะบรรจุนิวเคลียสซึ่งมีโครโมโซมอยู่ และส่วนหน้าของส่วนหัว คือถุงอะโครโซมที่บรรจุเอนไซม์อะโครซิน ที่จะทำหน้าที่ในการย่อยเยื่อหุ้มของเซลล์ไข่เพื่อส่งนิวเคลียสเข้าไปในเซลล์ไข่ ส่วนที่สองก็คือส่วนลำตัวหรือว่าส่วนคอนะครับ ส่วนนี้จะเป็นรูปทรงทรงกระบอก ซึ่งจะประกอบไปด้วยไมโตคอนเดรียทั้งหมดทำหน้าที่ในการผลิตพลังงานหรือว่า เอ ที พี ให้กับเซลล์อสุจินะครับ และส่วนสุดท้ายก็คือส่วนหาง ซึ่งส่วนนี้จะมีลักษณะเรียวยาวที่สุดนะครับ ส่วนนี้องค์ประกอบของมันจะเป็นไมโครทูบูลซึ่งทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนเซลล์อสุจิให้ไปข้างหน้า อสุจินะครับ อสุจิจะแตกต่างกันไปตามชนิดของสัตว์ โดยในที่นี้เราจะยึดอสุจิของคนนะครับ เป็นหลัก เรามาดูกันที่อสุจิของหนูกันเลย อสุจิของหนูนะครับ อสุจิของหนูจะมีหัวเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว และมีตัวขนาดใหญ่แล้วก็ยาวนะครับ และก็มีหางที่ยาวมากๆเลยนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ เราไปดูอสุจิของสัตว์ปีกกันเลย อสุจิของสัตว์ปีกนะครับ จะมีหัวที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ยาวด้วย แล้วก็มีลำตัวที่เล็ก มีหางขนาดปานกลางนะครับ และสุดท้ายนะครับ เราไปดูอสุจิของกบกันเลยครับ อสุจิของกบนะครับ อสุจิของกบจะมีหัวที่เล็ก แล้วมีลำตัวที่ยาวนะครับ แล้วก็มีหางที่ปานกลางนะครับ อ่า ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความรู้ดีๆของเรื่องอสุจินะครับ น้องๆ หรือว่าพี่ๆทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมนำความรู้ของผมนะครับ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย